สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูผัดไทยหน้าไข่ดาวมาฝากค่ะคุณแม่บ้าน เริ่มต้นนะคะ คุณแม่บ้านเตรียมซอสเลยค่ะ ซอสนี้คุณหมีจะใช้น้ำส้มมะขามนะคะเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บนะคะ และดอกเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ และผสมกับน้ำพริกเผาสูตรของคุณยายประจวบเลยค่ะ เมนูนี้คุณหมีจะผัด 2 จานเลยนะคะ คุณแม่บ้านใช้ซอสน้ำมะขาม 3 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากันไว้ก่อนเลยนะคะ คุณแม่บ้านแล้วมาดูส่วนประกอบอย่างอื่นค่ะ จะมีเต้าหู้ทอดค่ะ หัวไชโป๊สับค่ะ ถั่วลิสงบดค่ะ ถั่วงอกดิบค่ะ แล้วใบกุ้ยช่ายค่ะ คุณแม่บ้านตั้งกระทะร้อนเลยนะคะ เราจะใช้ตัวเส้นจันทร์นะคะ เอาไปลวกก่อนค่ะ ลวกเส้นจันทร์แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วคุณแม่บ้านมาเตรียมกระทะร้อนเลยค่ะ เราจะใส่เต้าหู้ลงไปก่อนค่ะ หัวไชโป๊สับค่ะ ผัดให้เข้าที่นะคะ แล้วนำเส้นนะคะที่เราลวกไว้นะคะ ขยี้ขยี้ค่ะ อย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำซอสผัดไทยลงไปเลยค่ะ เติมน้ำซอสผัดไทยและผัดให้เข้าที่นะคะ ให้คุณแม่บ้านชิมดูก่อนค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เติมซอสมะขามลงไปอีกหน่อยค่ะ คุณแม่บ้านคะ ตอนนี้เราเตรียมไข่ไก่เลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ตรงกลางเลยค่ะ พอใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วคุณแม่บ้านผัดให้เข้ากันนะคะ ตลบไข่ไว้ด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วคุณแม่บ้านเตรียมถั่วงอกเลยค่ะ ใบกุ้ยช่ายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบกุ้ยช่ายถั่วงอกนะคะ แล้วก็มาทอดไข่ดาวกันเลยค่ะ เราจะทอดไข่ดาวเสร็จแล้วตักขึ้นมาเลยค่ะ ท็อปปิ้งด้านบนของผัดไทยแล้วนะคะ เมนูผัดไทย
ผัดไทยไข่ดาวหมูอ้วน
หน้าไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
น่ากินจัง
คุณแม่บ้านถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณหมีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดี